เฟาะทางมันนะหมู่นี้ ไปเห็นหมดนะหมู่นี้นะ นะ ทักทายสบายดี สวัสดี กะมื้อนี้กะหลังสงกรานต์ทุกคนเลย บ่ได้พบกันตั้งแต่เหิงทุกคน พอดีได้บ่ประมาณ 10 กว่ามื้อแหละ อยู่เฮาเดินแล้วก็มีจักแหละ บ่ได้ออกมาป่าก็ได้ ก็คือเว้าแหละ เวะหลายอย่างทุกคน เวะหลายอย่างอีหลีเด้ ตกมาปีนี้กะค่อนข้างมีแต่เวะ มีแต่งานทุกคนเลย ก็บ่ค่อยมีเวลาออกมาป่า หาก็มีเวลานี่แหละทุกคน กะอีกอย่างกะทางครอบครัวของเฮาเองกะบ่ค่อยสู้ดีปานใดทุกคนเลย ก็เลยบ่มีเวลาหาคลิปให้ทุกคนได้เบิ่ง หาก็ได้มีเวลามื้อนี้ทุกคนเลย พอดีวิดสงกรานต์นี่แหละ เว้าสิไปจอบเบิ่งต้นมะปรางที่มาเที่ยวก่อนแล้วมันยังบ่ทันได้สุกนั่นแหละ สิไปเบิ่ง ย้านแต่มันโหยก่อนนั่นแหละ คือเจอต้นหนึ่งที่เห็นอยู่ทางมาก็ยังโหยเลย เฮาไปจอบเบิ่งตอนมา เฮาไปเขาขึ้นไปเอา เขาขึ้นไปหานเอางามันลงมา โหยเลยทุกคนเอ้ย ตอนนั้นน่ะ ต้นนั้นน่ะสุก กำลังเห่อ แต่ต้นนี้นะยังบ่ทันได้สุก กำลังเหิมต้นนี้นะ จักมันสิโหยหรือบ่จังว่า ว่าสิไปเบิ่งกระเหาะมื้อแลงทุกคน มาอยู่บ่อนเก่านี่ มื้อวานนี้ก็ฝนตก ฝนตกริน คืนนี้หมดคืนทุกคนเลย สอบตื่นมาก็แจ้งเลย ฝนรินจนนอนหลับปะฝน ว่าสิผูกเปไว้ ย้านฝนตก ฝนฟ้าดังฮือๆ อยู่เดี๋ยวนี้ ครึ้มอยู่ ฝนตกสิทุกข์แล้ว ทุกข์ดังฟืนดังไฟทุกคน ตอนนี้ฟืนก็อึดเด้ อึดฟืนตอนนี้ กำพยางเลย ว่าสิเอาหมาบักนุ้ยมาผัด บักนุ้ยบ่อยู่บักนุ้ยไปนำเขาพอเฒ่า เขาพอเฒ่าพาไปหาแล่น แดดคักมื้อนี้น่าจะแล่นลง อบเอา บัดนี้สิรับประกันอยู่ดอกฝน เพราะว่าเฮ็ดหลากแยกเด้ ถ้าฝนตกก็มีแต่เอาไม้ค้ำ มัดต่ำลงพี่ ไม้ค้ำเพิ่มมันสูงกว่าดอนนี่ ค้ำแบบนี้ อย่าน้ำฝนไหลเฮา ทางนั้นสิบ่ย้านทางนั้นมีเปาะเรียบร้อย ทางนี้มันยังบ่ได้ซื้อเปาะ นกน้อยลงมากินน้ำมัน ยิ่งเอาตกล้อมลงจักถือจังมีถือเนาะ คือว่าตกปลาล้อมนะ นะผู้ ถือได้ ตัวพามห่อนะทุกคน นะพามห่อผักแพรวปุนะติดได้ หน้าผักแพรวนะใหญ่แล้วนะ ยาวมาเพนะ ถอมันงำ ตอนปุสั้นๆป่านนี้ บัดนี้มันยาวขึ้นมาเอางามันมาปุ มีผักห่อนะ ทีนี้ก็ มันงำ เจอก็จะอยู่เทิงด่านพุ่นแหละมันจังสะอาดสะอ้านแต่ช่วงนี้น้ำกินก็ยังบ่มีทุกคนเลยฝนบ่ทันลงหลาย นกเอาไว้นี่ ขึมฝนได้เดี๋ยวนี้นะขึม ยังบ่ทันได้คำเลยแต่ขึมมืดเดี๋ยวนี้นะ ลืมสายซากทุกคนเลยมารอบนี้ลืมสายซักเบ็ด มื้ออื่นนี่ได้กลับทุกคน มื้ออื่นนี่ได้กลับบ่อยู่เด้ ลืมสายซักเบ็ดดอกจะโกบอ้อแล้วนี่นะ ตกจากโกบทุกคน โอ้ มันแคมน้ำแล้วบ่มันสูงแล้วอ้อแล้ว ปีก่อนนะมันมีต้นหนึ่งอยู่เทิงนี่ ก็เหาะเคยเฮากิน บ่ฮู้ว่าปีนี้มันเป็นบ่ทันได้ไปเบิ่งเลยปีนี้ ว่าสิเฮาไปเบิ่งก็ โอ้บ่เป็นเลย ปีก่อนเป็นปีนี้บ่เป็น หวานแท้ได้มาปางต้นนี้นะ เป็นเยอะโหยแล้วทุกคนเลย อันนั้นมันจะโหยเลยเห็นอยู่เห็นยังดำน้อย ไอ้เบิ่งอยู่เตอร์มันดู โอ้ บ่ได้มีหอนกินบ่นี่ น่าจะมีหอนกินนะนี่ มาปางอันนี้มาปางน้อยน้อยเท่าใด นะ หวานแท้ๆนี่นะ ต้องหวานอะไร หน่วยนี้น้อย มุนๆหวานเจี๊ยบเลย เบิ่งทางหลุมนี่เป็นๆอยู่คือหอนเฮานี่ แม่นแท้เลย หอนเฮาอีหลี หอนสองโตแล้วอันนั้นนั่นแหละที่พายมึกมาชุดก่อนนั่นแหละมันมากินต้นนี้ เบิ่งนี่นะเจ็บตะมาบอยู่บ่ตรงนะเห็นบ่ นะเจ็บตะมาบนะเป็นทาง เป็นเป็น โอ้หอนเฮาอีหลี เนาะ จังแนวเลอเด้มื้อแลงนี่ อยู่ต้นนี้บ่ เบิ่งมีตั้งแต่ฟอหอนทั้งหมดแถวนี้ ถ้าฝนบ่ห่ำแห้งกระเตกกว่านี้นี่นะแห้งเห็นชัดเจนนี่จะฝนลง ฟอทางมันนะหมู่นี่ ไปเห็นหมดนะหมู่นี่นะ นะ นี่ ว่าเรื่องเฟิกนี่ย่อมแนวเดียวทุกคนเลย ย่อมหาบอลผู้เป บ่ได้ มันหาบอลผู้เปยะไม้ไม้พะไม้มีแต่ลำโดโดน่ะนะ มันเฮินยะ เอาเลยเฟิกยะนะ อยู่เบิ่งกะฮอกก่อน ตกตุ้ยลงนี่ ใส่เลย โอ้ลงนี่ข้างไหน เอา ทุกคน นี่ ตัวบักใหญ่เลย มันไต่มาด้วยเท่งโหฮั่น ว่ามันเลยเห็นคนมาบ่เห็น เฮากระโตตับเอิก ปอตัว นะ แทงขี้ซี่ทุกคน บักยาวเลยนี่ ขี้ซี่ได้นี่ได้ ยาวเลย โอ้บ่เอาดอกปานนี้แหละ เขาซื้อได้ทุกคนเลยโลละ10 ปลายพัน น่าจะได้เกือบโลแล้วนี่ก็ หุ่นลูมด้วย กลับก่อนค้ำเลยทุกคนเลย กระเหาะก็น่าจะหมดเท่าตัวเดียวนี่แหละเบิ่งครับ บ่เห็นตัวเริ่มมา มีแต่กระเล่นเข้ามา โอ้ ขี้งอเด้ มาฮะเลอลืมเอาอันยางดังไฟมาคูเถอะแล้วยังลืมเป็นก็ได้ยังวะ ดินซุ่มเนี่ยนี่ มันมีอันดังไฟ หอม บ่มีเขียงฟักเลยบ่ได้ตัดเขียงเลย ซี่เอา ซี่เอาก็ได้นะ ถ้าเราได้ตัดกระทอหนังมันนั่นแหละมันหยาบ หนังมัน ซี่บ่ได้หยาบแห้ง ยามนี้นี่ หาเจกได้เด้แต่บ่มีต้นมะนองแนง มีต้นมะนองแนงนี่เจกได้ อ๋อน้ำกะทิมัน โอ้ยชอบสิได้กินพอแห้งทุกคนนี่ ดึกเติบเลย สาลีได้ มันอุปกรณ์เฮามันมีครบถ้วนนะ เฮามีคือได้เฮาอยู่เฮือนโคอยู่บ้านอยู่เฮือนนะสบายแบบนะ เย็นแล้ว เห็นได้เยอะเข้าเลย ตัว ต้องขลุ่นบ่ได้เลยทุกคน ขลุ่นบ่ได้เลยเฮตะพืชสินี้ ต้องเสื้อถุงยางนี่แหละ มันขลุ่นเสื้อถุงยางนี่ ฉันบ่รอดเสื้ออันนี้นะมันแคบ แคบขลุ่นบ่ได้ คักคักคัก บ่ได้กินแต่หึงเลย ซีมันก็ บ่ได้พอแต่หึงเลย ครับ เรียบร้อย เสียจะเป็นข้าวเย็นนั่นแหละ ข้าวเย็น มาบัดนี้ทุกคนกินข้าว ยามดึกรอบดึกแบบนี้ได้เฮ็ดกินเยอะกินแซ่บทุกคนเลย ชอบที่ได้กินก็มีได้แม่นพอดำพอดี ใจเย็นสุดๆเลย ใจฮ้อนนี่ไม่ได้กินเฮ็ดแนวนี้นะ มันยากเครื่องเฮามีครบ อุปกรณ์เฮามีครบ ใบผักแพว ต้านเพลือมีหูจัก ต้านโรคมะเร็ง แซ่บดีกว่าเลย บ่ได้กินแต่เหิงเลยทุกคนเลย ผักเถิมด้วยครับมันใบใหญ่ ทั้งฮ้อนก็กินเผ็ดแห้งเต็กตื้ม กินมาชาใจแล้ว มื้อนี้ กินข้าวยานี่ไปต่ออีก บ่ได้พักนะ ไปหาเรื่องของมาปางก็มันถือสัตว์ป่าเฮา โอ้ เผ็ดได้ใจอะไรเมื่อกี้นี้ ปุ๊บมาคิดหน้าบึ้งได้นี่ เผ็ดก็ได้ บ่หมดน้อยซ้ำ เป็นยังวะ เก้ากินเผ็ดได้มาคิดเป็น 5-6 หน่วยกะ กบๆเฮา เผ็ดแห้ง เจ็บแอว ทั้งขี้มูกทั้งน้ำตาแล้วนี่ชื่อ เผ็ดก็ดอ ก้อยกระเหาะมาผีแซ่บอยู่ สุดยอด โอเคทุกคนเลยกินข้าวกินน้ำ เหลือก็อิ่มเรียบร้อย ก็สิได้เย็ดแอวก่อนน้อยนึงนะก่อนสิไปหาการก็ได้รอบดึกทุกคนเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็เฮาก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้นะขอขอบคุณขอบเจอพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามรับชม เดี๋ยวพอเดี๋ยวไม่วิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบาย